มัน ใช้แล้วประหยัด ถ้าผมนี่จะไปส่งไปสหรัฐอเมริกาด้วยเขาไปฉีดกัญชาได้ดีนะ
อ๋อ
ผมส่งมีแฟนอยู่สหรัฐอเมริกาคนหนึ่งผมก็ส่งไปก็
เอาไปใช้กับต้นกัญชาใช่ไหมครับอ๋อเยี่ยมเลยครับ
ต้นกัญชาแล้วก็ ก็โต เยอะไวมากแล้วก็ ไอตัวที่เดือยกับตัวดอกเดือยเนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ยมันใหญ่ก้นใหญ่ด้วย
อ่ะ ครับ อ๋อดู
โอ้ยดูเลยสะใจ
สะใจเลยใช่ไหม
เขาเรียกว่าสะใจเลยล่ะ
<laughs>
ครับ แล้วก็
ใช้แล้วไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวัง ถ้าสมมติเราฉีดอะไรไปแล้วอย่างอื่นเนี่ยเราฉีดไปแล้วลืมเก็บเนี่ยแล้วก็กินไม่ได้เลยนะ
แล้ว ครับ ครับ
ถ้าเรายัง ไม่ได้เก็บอะไรกินนี่หว่าฉีดไปแล้วเนี่ยแล้วก็ เด็ดกินต่อได้เลยนะ
อ๋อ
ครับ
แล้วผลลัพธ์เป็นแบบนี้นะครับคือมั่นใจใช้ต่อไหมครับ
โอ้ต้องใช้ต่อนะครับผมใช้ต่อเนื่องเลยใน กระป๋องของผมเนี่ยผมจะใช้เกือบทุกวันนะผมก็เปลี่ยนฉีดไป ฉีดต้นทุเรียนด้วยแล้วก็ฉีดสตรอเบอรี่ฉีดผักวันนี้นะฮะ
ครับ